สบายดีพี่น้อง หวง ไชยะวงศ์ มาเลาะสวนบรรยากาศเช้าๆ ครับผม ยอดออกแล้วครับ ยอดออกแล้ว ดอกหล่น ลูกหล่นหมด เริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเพราะยอด ยอดขยับลูกเบี้ยว ลูกมันไม่กลม ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย หวง ไชยะวงศ์เนาะ กับหวงไซหาแฟนเฟซเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง กำลังใจ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ยอดออกเลยพี่น้องเอ้ย พลาดเลย อุปสรรคมากมาย ทำทุเรียนต้องมีอุปสรรค ยอดก็ออก ลูกก็หล่น นี่พี่น้อง เนาะ เป็นเพราะยอดพี่น้อง ยอดออกลูกหล่นเนาะ นี่ มันดีดเด้พี่น้อง มันดีดออก อาหารบ่เลี้ยงลูกเนาะ มันเข้าไปเลี้ยงยอดหมด นี่ นี่แหละที่ปัญหา เป็นเพราะยอดนี่เนาะ นี่ยอดนี่ออกแล้วลูกนี่มันหล่นออกจากต้น มันถีบ เป็นหยังวะ มันคือหล่น อาหารมันบ่จ่ายให้กับลูกเนาะ มันจ่ายให้กับใบอ่อน นี่มันจ่ายให้กับใบนี้เนาะ เอาพี่น้องเนาะ ยอดออกหลายถือว่า มีเสี่ยง ตามว่าเสี่ยงหลาย หลายพี่น้อง เสี่ยงที่ลูกจะหล่นเนาะ หรือว่าถ้ามันบ่หล่นลูกก็มันบ่กลมเนาะ หรือว่ามันบ่เป็นทรง มันสิบิดเบี้ยวลูก มันหลายอย่าง นี่พี่น้อง ยอดออกเนาะ ยอดออก ลูกนี่หมายความว่า มันบ่เลี้ยงเลยลูกนี่ อาหารของต้น หรือว่าเฮาใส่ปุ๋ยมาแล้วมันบ่เลี้ยง มันบ่เลี้ยงลูกเนาะ มันสิเลี้ยงยอดนี่ ยอดแดงนี่แทนเนาะ นี่นี่ยอดนี่ นี่พี่น้อง สิเลี้ยงยอดนี่แทนเนาะ มันบ่เลี้ยงเท่าที่ เท่าที่มันจะเลี้ยงลูกนะ มันบ่เลี้ยง มันกลับไปเลี้ยงยอด บัดนี้ลูกมันบ่มีอาหารติ มันบ่มีอาหารเนาะ มันสิถีบออกลูกจากต้น มันเป็นขั้ว ขั้วแล้วมันสิดีดเนาะ มันบ่ให้อาหารกับลูก มันสิให้อาหารกับยอด นี่แหละปัญหาเนาะ อุปสรรคหลายอย่างพี่น้อง เดินดูสวนบรรยากาศเช้าๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิคอยอัพคลิปลงตลอดเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดกันต่อไปพี่น้องสายทุเรียนเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้เฮาเนี่ย ในการทำคลิปต่อไปให้พี่ๆว่าพี่ๆอ้ายๆให้เบิ่งเนาะ ฝากติดตามในผลงาน หวง ไชยะวงศ์ YouTube เนาะ ภาษาไทยพี่น้อง พิมพ์ขึ้นรถขึ้นแน่นอน นี่พี่น้อง กล้องเฮาก็บ่ค่อยโฟกัสเนาะ